สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้จะมาเฉลยข้อสอบแข่งขันกัน1ข้อ ข้อสอบแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกระดับชาติครั้งที่ 8 สอบเมื่อวันที่ 2 ถึง 6 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2554 แข่งขันกันที่จังหวัดเชียงใหม่ ข้อสอบข้อที่ 9 จงพิสูจน์ว่า1ส่วน1บวก1ส่วน3บวก1ส่วน5บวกไปเรื่อยๆถึง1ส่วน 2n ลบ1ไม่เป็นจำนวนเต็ม สำหรับทุกจำนวนเต็มบวก n มากกว่า1ก่อนจะพิสูจน์ข้อนี้ก็นะทำโจทย์นะเข้าค่ายกันก่อนนะ คำถามแบบนี้นะเจอกันในค่ายอบรมนะ เดี๋ยวเราจะเอาแนวคิดของข้อนี้นะไปทำข้อสอบกัน n เป็นจำนวนเต็มบวกนะจงแสดงว่า1บวก1ส่วน2บวก1ส่วน3บวก1ส่วน4บวกไปเรื่อยๆถึง1ส่วน n ไม่เป็นจำนวนเต็ม n เป็น2แทนค่าแล้วก็ได้เป็น3ส่วน2ไม่เป็นจำนวนเต็ม ให้ n มากกว่าหรือเท่ากับ3 s เป็นเซตของจำนวนนะ1 2 3ถึง n เราเขียนเลข1เป็น1คูณ2กำลัง0เขียนเลข2เป็น1คูณ2กำลัง1เขียนเลข3เป็น3คูณ2กำลัง0นะทำนองเดียวกันนะตัวสุดท้ายตัวเนี้ยเขียนเป็น cn คูณ2กำลัง kn นะนั่นคือเอาตัวประกอบที่เป็นเลข2ออกไปให้หมดนะแล้วก็ส่วนที่เหลือข้างนอกก็เป็นเลขคี่ เขียนเป็นเทอมทั่วไปอีกครั้งหนึ่งนะ c1 2กำลัง k1 นะนี่คือเลข1 c2 2กำลัง k2 c3 2กำลัง k3 ก็คือ1ถึง n เนี่ยเขียนใหม่เป็นลักษณะของเลขคี่คูณกับ2ยกกำลัง s เท่ากับนะ ci คูณ2กำลัง ki i 1ถึง n ci เป็นเลขคี่ แล้วก็เลือก k นะเป็นค่าสูงสุด นะของ k 1ถึง kn สมมุติมี x ใน S นะ x มากกว่า 2 ยกกำลัง k บวก1นะ เนื่องจากนะสมาชิกเนี้ยมันเรียงลำดับกัน นะ1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆนะ ถ้า x อยู่ใน S ก็แปลว่านะตัวเลขที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ2ยกกำลัง k บวก1ก็ต้องอยู่ใน S ด้วย นะก็แปลว่า2ยกกำลัง k บวก1เป็นสมาชิกของ S นะ แต่ว่า maximum ของนะ กำลังของเลข2นั่นน่ะ นะ maximum มันคือ k ก็กลายเป็น k มากกว่าหรือเท่ากับ k บวก1นะเกิดข้อขัดแย้งแหละนะพอเกิดข้อขัดแย้งก็ว่าที่สมมุติไว้ไม่จริงนะเพราะฉะนั้น x น้อยกว่า2กำลัง k บวก1นะ ทุก x ใน S นะเพราะฉะนั้นสมาชิกของจากการที่เลือก k เป็นค่า maximum เนี่ยนะ ก็จะได้ว่า สมาชิกทุกตัวของ S น้อยกว่า2กำลัง k บวก1ให้ L ตัวใหญ่เป็นคอรนอนะ ตัวคูณร่วมน้อยนะ L เท่ากับคอรนอของ ci 2กำลัง ki i 1ถึง n นะ โดยบทนิยามก็จะได้ว่านะ2กำลัง k นะ หาร L ลงตัว แต่2กำลัง k บวก1หาร L ไม่ลงตัวนะเพราะว่าสูงสุดมัน2กำลัง k พอนะโดยบทนิยามของคำว่าตัวคูณร่วมน้อย เพราะฉะนั้นนะ L เขียนได้เป็น2กำลัง k คูณ เลขคี่ ให้ x เป็นสมาชิกของ S เนี่ย2กำลัง k หาร x ลงตัว นะเพราะฉะนั้นนะมีจำนวน เต็ม t นะจำนวนเต็มบวก t ที่ทำให้ x เท่ากับ t คูณ2กำลัง k แต่ x มันน้อยกว่า2กำลัง k บวก1นะ t คูณ2กำลัง k ก็ต้องน้อยกว่า2กำลัง k บวก1นะ2กำลัง k ตัดทิ้งไปแล้วก็เหลือ t น้อยกว่า2นะ t เป็นเลข1นะความหมายก็แปลว่าเนี่ย2กำลัง k หาร x ลงตัวก็ต่อเมื่อ x มีค่าเท่ากับ2กำลัง k เท่านั้น สมมุตินะ1บวก1ส่วน2บวก1ส่วน3บวก1ส่วน4บวกไปเรื่อยๆถึง1ส่วน n เป็นจำนวนเต็ม จำนวนเต็มคูณ L ก็ต้องเป็นจำนวนเต็มด้วย นะเพราะให้มีค่าเป็น a นะจะได้ พิมพ์ สะดวกขึ้นนะ a ตัวเล็กเป็นจำนวนเต็มแล้วนะ แต่เนื่องจากนะ L เป็นเลขคู่ a ก็เป็นเลขคู่ด้วย a มีค่าเท่ากับนะ L บวก L ส่วน2ก็เอา L ตัวนี้คูณเข้ามานะกระจายเข้ามาแล้วแล้วก็ เขียนไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงนะพจน์ของ นะ L ส่วน2กำลัง k นะพจน์ก่อนหน้านี้ก็ L ส่วน2กำลัง k ลบ1พจน์ถัดไปก็ L ส่วน2กำลัง k บวก1แยกเป็น3กลุ่มนะ L ส่วน1ถึง L ส่วน2กำลัง k ลบ1กลุ่มที่1กลุ่มที่2มีตัวเดียว L ส่วน2กำลัง k กลุ่มที่3คือของที่เหลือ L ส่วน2กำลัง k คือ O ต่อไปนะ O มีค่าเท่ากับย้ายวงเล็บนี้ไปลบทิ้งย้ายวงเล็บนี้ไปลบทิ้งนะ O มีค่าเท่ากับเลข3ตัวนี้นะ A ลบทิ้งด้วยวงเล็บนี้ลบทิ้งด้วยวงเล็บนี้ L มีค่าเป็นนะ2กำลัง k คูณ O นี่แทนค่าเข้ามาละ บรรทัดนี้ก็ลอกมาจากหน้าเมื่อกี้นี่นะแต่เมื่อกี้เราพิสูจน์ไปแล้วเนี่ยว่า2กำลัง k นะ หาร x ลงตัวก็ต่อเมื่อ x ต้องเป็น2กำลัง k เพราะฉะนั้นของพวกนี้เนี่ยนะจะเห็นว่า เป็นเลขคู่หมดเลยนะ เพราะการที่จะนะ2กำลัง k จะหายไปได้นะตัวล่างต้องเป็น2กำลัง k ซึ่งตัวล่างนี้มันไม่มีเลย ก็แปลว่าทุกพจน์ในวงเล็บนี้เป็นเลขคู่ ทำนองเดียวกันเนี่ยนะตัวหารมันไม่ใช่2กำลัง k เนี่ย นะเพราะฉะนั้นหารไม่ลงตัวนะ ก็เลยเหลือ เลข2อยู่นะอย่างน้อย1ตัวนะทำให้แต่ละพจน์เป็นเลข คู่ นะ วงเล็บนี้เป็นเลขคู่วงเล็บนี้เป็นเลขคู่นะ อธิบายเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะ 2กำลัง k บวก1เนี่ยก็จะมีตัวประกอบของ เลขคี่คูณกับ2ยกกำลังเนี่ยแต่2ยกกำลังตัวนั้นเนี่ยไปตัดกับตัวนี้แล้วมันยังเหลือเลข2อยู่ด้านบน เพราะส่วนนี้ก็เลยกลายเป็น จำนวนเต็มนะ แล้วก็เป็นเลขคู่ด้วยเพราะคูณด้วย2นะ A เป็นเลขคู่ วงเล็บนี้เป็นเลขคู่นะวงเล็บนี้เป็นเลขคู่ เลขคู่3ตัวบวกลบกันก็เลยเป็นเลขคู่ นะ O เป็นเลขคู่ขัดแย้งกับเนี่ย L เท่ากับ2กำลัง K คูณ O O เป็นเลขคี่ ก็เกิดข้อขัดแย้งนะเพราะฉะนั้นที่สมมุติว่า เนี่ยเป็นจำนวนเต็มนั้นไม่ใช่ละนะเพราะฉะนั้น1บวก1ส่วน2บวก1ส่วน3บวก1ส่วน4บวกไปเรื่อยๆถึง1ส่วน n ไม่เป็นจำนวนเต็ม นะอันนี้ก็เป็นนะโจทย์นะ ฝึกอบรมเข้าค่ายกัน มาทำข้อสอบจริงกันนะ ข้อสอบจริงก็นะ ถ้าใครใช้ Microsoft Word ก็เหมือนกับนะ Copy เมื่อกี้มาแล้วก็เปลี่ยนเล็กน้อยนะแต่เปลี่ยนเล็กน้อยด้วยเหตุผลคณิตศาสตร์นะ n เป็น2บวกแล้วได้4ส่วน3ไม่เป็นจำนวนเต็ม n มากกว่าหรือเท่ากับ3นะ S เป็นเซตของเลขคี่1 3 5 7 9ไปเรื่อยๆถึง 2n ลบ1นะ1เขียนได้เป็น1คูณ3กำลัง0 3เขียนได้เป็น1คูณ3กำลัง1 5เขียนได้เป็น5คูณ3กำลัง0ทำนองเดียวกันตัวสุดท้ายก็เขียนเป็น cn คูณ3กำลัง kn นั้นแต่ละตัวสามารถเขียนในเทอมของ ci คูณ3กำลัง ki โดยที่ ci ไม่มีตัวประกอบของเลข3นะ ต่อไปก็เลือก k เป็นค่าสูงสุดของ k1 k2 k3 ถึง kn นะ k คือ maximum ตัวนี้ สมมุติมี x ใน S นะและ x ตัวนั้นมากกว่าหรือเท่ากับ3กำลัง k บวก1นะแต่เนื่องจากนะเซต S นั้นนะมันเป็นตัวเลขคี่1 2 3 ไปเรื่อยๆถึง n นะแต่ถ้าตัวนี้อยู่ใน S ก็แปลว่า นะ3กำลัง k บวก1ต้องอยู่ใน S ด้วย นะแต่เนื่องจากนะ k มันคือ maximum ของกำลังของเลข3นะกลายเป็นว่าตัวนี้เนี่ยอยู่ใน S แม็กซิมัมมันก็ต้องเนี่ย มากกว่าแล้ว k บวก1นะเกิดข้อขัดแย้งแล้วนะ k มากกว่าหรือเท่ากับ k บวก1มันที่สมมุติไว้บรรทัดนี้ไม่จริงพอไม่จริงก็แปลว่า ทุกสมาชิก x ใน S x ต้องน้อยกว่า 3ยกกำลัง k บวก1ต่อไปให้ L ตัวใหญ่เป็น คอรนอของนะ1357ถึง 2n ลบ1ก็คือคอรนอของ นะ ci นะคูณ3กำลัง ki i 1ถึง n โดยบทนิยามเนี่ย ของคำว่าคอรนอนะ3กำลัง k หาร l ลงตัว แต่3กำลัง k บวก1จะไม่หาร l ละนะเพราะว่า กำลังสูงสุดมันแค่ k ก็พอว่า k เป็นแม็กซิมัมของ k 1 k 2 k 3ถึง kn นะ พัน3กำลัง k หาร l ใหญ่ลงตัวแต่3กำลัง k บวก1ไม่หารนะ เพราะฉะนั้น L เขียนได้เป็น3กำลัง k คูณ q โดยที่ q ไม่มีตัวประกอบของเลข3นะ ให้ x เป็นสมาชิกของ S 3กำลัง k หาร x ลงตัว x อยู่ใน S ก็แปลว่า x เป็นเลขคี่นะ มีจำนวนเต็มบวก t ที่ทำให้ x เท่ากับ t คูณ3กำลัง k x น้อยกว่า3กำลัง k บวก1อ้างมาจากบรรทัดนี้นะ แทนค่า x ละเนี่ย3กำลัง k หารตลอดเนี่ย t เป็นจำนวนเต็มบวกนะมีได้2ค่าก็คือ1หรือ2แต่เนื่องจาก x เป็นเลขคี่ t เป็นเลข2ไม่ได้ t ต้องเป็นเลข1ก็เลยข้อสรุปว่าเนี่ย3กำลัง k หาร x ลงตัวก็ต่อเมื่อ x เท่ากับ3ยกกำลัง k เท่านั้น นะใช้คำว่าก็ต่อเมื่อเลยนะเพราะถ้าด้านนี้จริงมันก็มาด้านนี้ได้แน่นอน สมมุติเนี่ย1ส่วน1บวก1ส่วน3บวก1ส่วน5บวก1ส่วน7ไปถึง1ส่วน2 n ลบ1เป็นจำนวนเต็ม ให้ a เท่ากับเนี่ยวงเล็บเนี้ยคูณกับ l เนี่ย 3 หาร L ลงตัว เพราะมันมี3กำลัง k อยู่นะ ต่อไป a ตัวนี้นะมองเป็น3กลุ่ม กลุ่มแรกก็ L เนี่ย L ส่วน3จนกระทั่งถึงพจน์นี้นะ ตัวนี้ลบ2เพราะว่าเนี่ยมัน เลขคี่นะ1 3 5 7ถ้าเรามีตัวนี้เป็น3กำลัง k ก่อนหน้ามัน1ตัวก็3กำลัง k ลบ1นะ เพิ่มไปอีก1พจน์ก็3กำลัง k บวก2แบ่งเป็น3กลุ่ม L ส่วน3กำลัง k คือ Q เรามีเลขทั้งหมด4ตัวนะมี A มีเลขในวงเล็บนี้ มีเลขในวงเล็บนี้ บรรทัดนี้นะลอกมาจากหน้าเมื่อตะกี้นี้นะ Q เท่ากับนะ A ลบทิ้งอันนี้ย้ายข้างมาลบ ลบทิ้งด้วยเอาวงเล็บนี้ย้ายข้างเป็นลบ เมื่อกี้เราพิสูจน์ไปแล้วว่าเนี่ย3กำลัง k หาร x ลงตัวก็ต่อเมื่อ x เท่ากับ3ยกกำลัง k เนี่ย1 3 5ตัวนี้ก็น้อยกว่า3กำลัง k นะก็แปลว่านะตัวล่างนี้เนี่ยนะ ไปหาร3กำลัง k แล้วมันจะเหลือ3อย่างน้อย1ตัว นะตัวนี้เป็นจำนวนเต็มเห็นชัดเจนนะตัวนี้ทำไมเป็นจำนวนเต็มนะด้วยเหตุผลที่เราเลือกนะ L เป็นคอรนอก็แปลว่า ใน Q ตัวเนี้ยนะมีตัวประกอบของ นะจำนวนเลขคี่นะ3ตัวนี้ตัดไปแล้วเห็นชัดเจนนะเป็นจำนวนเต็มแต่ใน Q ตัวเนี้ยจะมีตัวประกอบเลข5ปรากฏอยู่ ด้วยเหตุผลว่าเนี่ย มันมาจากการเลือก คอรนอ พจน์นี้จำนวนเต็มพจน์นี้จำนวนเต็มนะแล้วก็ทุกพจน์มี3เป็นตัวประกอบ แปลว่าวงเล็บนี้เป็น เนี่ยตัวเลขที่หารได้3ลงตัวนะ ทำนองเดียวกันนะอธิบายเหตุผลเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งว่า3กำลัง k คูณ q นะใน q ตัวนี้เนี่ยนะมีตัวประกอบของเลขคี่ปนอยู่เนี่ย เลข7ก็มีเลข5ก็มีเลข11ก็มีเป็นผลมาจากการเลือก คอรนอนะ3กำลัง k บวก2เนี่ยในนี้ก็มีตัวประกอบของเลข3นะกับเลขคี่เนี่ยเลขคี่ไปตัดกับ q นะเหลือจำนวนเต็ม3ยกกำลังนั้นน่ะกำลังมันต้องน้อยกว่าเลขตัว k ตัวนี้ เพราะฉะนั้นพจน์นี้ก็มี3เป็นตัวประกอบทำนองเดียวกันพจน์นี้ก็มี3เป็นตัวประกอบและเป็นจำนวนเต็มด้วย นะ A วงเล็บนี้วงเล็บนี้นะเป็นตัวเลขที่หารด้วย3ลงตัว ตัวเลขที่หารด้วย3ลงตัว3จำนวนบวกลบกันยังไงก็ต้องหารด้วย3ลงตัว เพราะฉะนั้น Q หารด้วย3ลงตัวนะเกิดข้อขัดแย้งและขัดแย้งกับคำว่า L เท่ากับ3กำลัง K คูณ Q Q หารด้วย3ไม่ลงตัว มันที่สมมุติไว้ไม่จริงนะ พอที่สมมุติไว้ไม่จริงก็แปลว่า1ส่วน1บวก1ส่วน3บวก1ส่วน5บวก1ส่วน7จนกระทั่งถึง1ส่วน2 n ลบ1ไม่เป็นจำนวนเต็ม นะเพราะพื้นฐานของข้อนี้นะคนที่ นะทำโจทย์พื้นฐาน ข้อแรกได้ในคลิปนี้เนี่ย นะเขาจะได้แนวคิดในการทำโจทย์ข้อนี้นะ แต่สอบจริงนั้นนะไม่ต้องทำยาวละเอียดแบบนี้นะอาจจะสั้นกว่านี้บางเหตุผลกรรมการเขาก็ให้ละไว้ได้ นะ วันเข้าค่ายฝึกอบรมก็ ถามครูผู้สอนว่าอันไหนต้องเขียนอันไหนไม่ต้องเขียน นะพบกับสาระน่ารู้แบบนี้ก็ติดตามคลิปต่อไปหรือโจทย์ข้อต่อไป สวัสดีครับ